โอ้ยงานแต่งพี่จะเอาอะไรพี่ดี
ทำไมต้องคิด
อ๋อ
ทำไมใช้กล้องพก
อ๋ออ๋อ
ต้องพบ คือ วันเสาร์นี้ว่างไหม ครับ คือ ผมมีของที่อยากได้อยู่แล้วแบบ คือ
ไปช่วยเลือก
ถ้าคุณว่างก็ ไปเป็นเพื่อนผมหน่อยได้ไหม ได้สิครับ งั้นเจอกัน 11 โมงวันเสาร์ เดี๋ยวครับ แบบนี้
เรียกว่าเดท
เรียกว่าชวนเดทป่ะครับ ไม่ใช่เว้ย
แล้วเพื่อนก็อยู่ตรงเนี้ย
กล้องผมมันพูดอย่างนี้มันปกติอยู่แล้วถ้ามันพูดทั้งหอประชุมขอ จะบอกให้เขาเป็นเมียก็คือไม่มีอะไรต้องไปกลัวละ
มึงไปกวนตีนอะไรพี่เขาเปล่าวะกล่อง